เราจะถือเนสัชชิกคือไม่หลับเราจะเป็นผู้ไม่หลับตลอดตลอดเช้าใช่ไหมตลอดทั้งคืนเนี่ยตั้งใจแล้วต่อให้ไม่เอ่ยวาจาใดขึ้นก็ตามหากตั้งใจแล้วในใจเนี่ยนึกขึ้นมาตั้งใจแล้วคือมีเป้าหมายแล้วพอเอาจริงๆพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนั่นเริ่มมีเหตุผลแล้วนี่เรากำลังทรมานตัวเองอยู่นั่นมันเริ่มหาเหตุผลมาเนี่ยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเพื่ออะไรก็เพื่อความสบายแค่นั้นเองเพราะอะไรเพราะการเป็นอยู่นี้มันทรมานมันฝืนใจใจมันจะหาอุบายปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อให้มันได้ดังใจความอดทนนั่นแหละคือเครื่องเผามันอดทนไม่เชื่อเฝ้าดูตายเป็นตายให้มันตายไปเลยนั่นเลยเรียกว่าสร้างบารมีเรากำลังสร้างบารมีคือขันติบารมีวิริยะบารมีศรัทธาบารมีปัญญาบารมีสติปัญญาศรัทธาความเพียรเนี่ยเรากำลังสร้างมันอยู่ในในขณะนั้นเลยนี่เรียกว่าผู้สร้างบารมีกำลังสร้างบารมีที่เกิดขึ้นในจิตใจเราคือนิสัยเพราะเราจิตเนี่ยจะเข้าถึงธรรมแท้หรือเรียกว่าการเข้าถึงธรรมะขั้นสูงต้องอาศัยบารมีคือนิสัยเหล่านี้หากผู้ไม่มีนิสัยเหล่านี้ไม่มีทางแพ้หมดแพ้ราบคาบเลยเขาเรียกว่าบารมีไม่เต็ม